อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อนักวิ่งสูงวัยอยากลองรองเท้าที่เคยมีความเร็วที่สุดในโลก เมื่อเช้านี้นะครับไปลองวิ่งครั้งแรกกับ Adidas adizero Japan นะครับเป็นรุ่นที่สามเอ่อเป็นรองเท้ารุ่นเก่าแล้วนะครับออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย เอ่อโทษนะครับเอ่อ สองพันสิบห้า รองเท้าคู่นี้ สี่ ปีแล้วนะครับ เพราะอะไรนะครับที่ที่เลือกคู่นี้นะครับ อย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนต้องยอมรับสารภาพก่อนว่าผมหา Adidas Adizero Adios นะครับ สี่ รุ่นที่ สี่ เอ่อเช็คกับทาง Adidas Thailand นะครับเว็บไซต์ แล้วก็ที่ Supersport ที่ อาร์ ดี Running ไม่มีไซส์อีกแล้วนะครับ ไซส์ สิบเอ็ด ครึ่ง สิบสอง นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะ Adidas นี่ต้องเพิ่มนะครับ ต้องเพิ่มรุ่นนี้ต้องเพิ่มครึ่งเบอร์นะครับ บางคนนะครับเอ่อเพราะว่าพักหลังๆนี้ Adidas เอ่อทำ toe box เนี่ยค่อนข้างจะเรียวนะครับ และแคบมาก คือไม่ใช่เฉพาะรองเท้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ผมยืนยันได้เลยว่ารองเท้ากอล์ฟรองเท้าฟุตบอลเช่นกันนะครับ ผมเล่นฟุตบอลด้วยนะครับร้อยปุ่มเนี่ยนะครับ ต้องเพิ่มเบอร์นะครับไม่เหมือนกับยี่ห้อ Mass Brand คู่แข่งของเขา Nike นะครับ ซึ่งใส่ได้พอดีนะครับ กลับมาที่คู่นี้นะครับได้มาต้องขอบคุณนะครับเพื่อนต่างชาตินะครับ จัดให้นะครับ ถามว่ายูชอบเอ่อรองเท้าคู่ไหนเข้ามาดูติดตามนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าชอบสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้แล้วเคยเห็นผมเนี่ยแต่ก่อนร้อยกว่ากิโลนะครับออตอนนี้มาถึงตรงนี้ได้นี่นะครับเขาบอกว่าโอ้สุดยอดมากนะครับ ก็เลยอ่ะให้รางวัลหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับอาริกาโตะนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้า ความเร็ว รุ่นนี้นะครับ adizero ต้องบอกไว้ก่อน adizero เนี่ยทำมา เพราะน้ำหนักเบา นะครับเบา นุ่มและดีด หรือเด้งนะฮะดีดดีนะครับนักนักวิ่งสายแข็งเขาจะพูดกันสายจรวดเขาจะพูดกันนะครับแต่นี่ผมจะพูดในฐานะของนักวิ่งสูงวัยนะครับ ว่า เราเนี่ย มาใช้รองเท้าแบบนี้ มันจะช่วยอะไรได้บ้างไหมนะครับมันจะช่วยอะไรเราได้บ้างหรือเปล่านะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ก็พยายาม หาประสบการณ์นะครับเก็บไปเรื่อยๆเรื่องของการวิ่งนะครับเพราะว่าจากลดน้ำหนักลงมาอย่าลืมนะครับผมลดน้ำหนักลงมาเนี่ยจากร้อยกว่ากิโลร้อยสิบหกกิโลเนี่ยนะครับทุกวันนี้ก็มาวิ่งนะครับ แล้วติดอกติดใจของการวิ่งยาวก็คือสี่สิบขอวิ่งมาราธอน full marathon นะครับ half กับ full นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับจะเน้นเลยวิ่งถนนนะครับไม่ไม่ไป trail ไม่ไปอะไรแล้วก็ขอจะเลือก รายการสำคัญสำคัญที่มีความหมายจริงๆนะครับไม่อยากไปวิ่ง อย่างปีที่แล้วเนี่ยยอมรับว่าสเปะสปะมากตรงโน้นทีตรงนี้ทีตรงนั้นทีอะไรมั่วไปหมดนะฮะก็อยากจะเน้นที่เราเห็นได้เสื้อมาแล้วเนี่ยเออมันครั้งหนึ่ง นะครับไม่ใช่ว่า นะครับแต่ก็ สุดแท้แต่ของแต่ละคนนะครับอยากจะไปวิ่งรายการไหนแต่สำหรับพวกผมแล้วเนี่ยขอเน้นเลยนะครับตอนนี้คืออยากอยากเน้นรายการที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วจะมีความหมายนะครับ อ้าว รีวิวคู่นี้ก็คงจะเห็นกันมาเยอะแล้วนะครับรีวิวนะฮะนะครับมี อาจารย์พัฒแอดมินพัฒนะครับอาจารย์เต้ยนะฮะ just pim set นะครับใน YouTube เข้าไปดูได้ฮะ Where to run นะครับก็ลงไว้นะครับผมจะจะคร่าวๆนะครับนะเอาแบบ เทอร์โบแล้วกันนะฮะ นะครับเริ่มจากอ้าว ผมเริ่มจากขอเริ่มจากเอาโซก่อนเลยนะครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะฮะ ก็ Continental นะครับเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับแต่ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็น Boost นะครับเขาก็ใช้ collab กับยาง Continental เพื่อเพิ่มความ traction ให้กับ รองเท้า Boost นะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น Adi Adi Adiwear นะครับจะเป็น Adiwear ตัวนี้จะเป็นของ Adidas เขานะครับจะเป็น blown rubber ก็เพิ่ม traction สำหรับสำหรับช่วงช่วงส้นนะครับเพิ่ม การ support นะครับส่วนตรงกลางนี่นะครับ torsion system นี่ใคร คุ้นกับ torsion นี่มีตั้งแต่กอล์ฟแทบจะทุกนั่นเลยฮะฟุตบอลก็มีนะครับย้อนกลับไปสตั๊ดฟุตบอลโลก ปีหนึ่งพันแปดสิบสองเนี่ยเนี่ยครับที่เป็นนะฮะจะเป็นเหมือนกะโหลกตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นคาดแดง นั่นแหละครับ torsion มาจากตรงนั้นเลยนะครับ ส่วน Midsole นะครับ midsole เขาก็ ทั้งแถบนี่ก็ Boost แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็น Adidas Boost นะครับ ตัวนี้ drop สิบ นะฮะนะครับ ข้างหน้า สิบเจ็ด ข้างหลัง ยี่สิบเจ็ด นะครับ drop สิบ นะครับ ส่วน mesh นี่นะครับเขาเรียกว่า air mesh นะฮะ air mesh นะครับ เพิ่มความระบายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กำมะหยี่คล้ายๆกำมะหยี่นะครับ คล้ายๆหนังกลับนะฮะ จะดูดีกว่า Nike Fly นะครับ ไม่ใช่ Nike Fly Nike Nike Free Run ห้าจุดศูนย์ ที่ผมเพิ่งรีวิวไป ต่างกันลิบเลยนะฮะนะครับ พวกนี้ก็มีไว้สำหรับ support นะครับ ไว้ support upper เขานะครับ eyelet ก็เป็นแบบธรรมดานะครับนะฮะอย่าลืมว่ารองเท้าคู่นี้ ห้า ปีแล้วนะครับนะฮะส่วนลิ้นนะครับ ลิ้น วันนี้ไปลองวิ่งดู ดิ้นพอสมควรนะครับ นะฮะ ดิ้นพอสมควรไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่นะฮะจะจะ บิดซ้ายบิดขวาอยู่เรื่อยนะฮะก็ต้องคอยจัดเอานะครับ วิ่งครั้งแรกวันนี้ นะครับ มีความรู้สึกว่า ช่วง ผมวิ่งไปหกกิโลทั้งหมดนะครับวันนี้ ช่วงกิโลแรกเนี่ยนะครับ วอร์มไปเบาๆนะฮะ pace เจ็ดนะครับ pace เจ็ด pace หกนะครับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่า firm พอสมควรแต่พอได้ที่แล้วเนี่ยโอ้โหยอมรับจริงๆเลยครับ เอ่อผมมีผมมีสี่ด้วยนะฮะนะครับมีสี่โดยที่แทบจะไม่ได้ออกแรงเลย นะครับโอ้แปลกใจมากนะครับหรือว่าเป็นเพราะ อ่า psychology หรือเปล่านะฮะมัน นะฮะเลยทำให้ทำให้ไปได้เร็วแต่ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับเมื่อเช้ารีบออกไปตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับเพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้ขอนแก่นเนี่ยสี่สิบสามองศานะครับช่วง คือไม่ต้องไม่ต้องไปถึงสายๆหรอกครับ แปดโมงเช้านี่แหละครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาแล้วครับนะฮะเลยต้องรีบออกไปวิ่งนะครับยังไงยังไงต้องออกไป first run ให้ได้วันนี้นะครับแล้วก็ ก็เตรียมตัวซ้อมด้วยนะครับซ้อม ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ เดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พยายาม ไม่ไม่ในในสายพานนะฮะบนบน สายพานหรือไม่ก็ต้องออกไปแต่เช้ามืดเลยนะครับไม่งั้นโอ้โหอันตรายนะครับวันนี้ก็เห็นเห็นโพสต์กันนะครับ รายการวิ่งที่กรุงเทพนะครับมีนักวิ่ง heat stroke นะครับก็ต้องระวังกันนะครับ ต้องระวังกันอย่างมากเลยนะครับ รองเท้านะครับคู่นี้นะครับผมเปรียบได้กับ คือย้อนประวัตินิดนึงใครที่ไม่ทราบนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ รองเท้าคู่นี้ เป็นที่มาที่ไปของ Nike Fly Zoom Fly เพราะว่านะครับเดนิสนะครับเดนิส กิโมเต้นะครับถ้าถ้า ถ้าผมเรียกชื่อนามสกุลเขาผิดยังไงช่วยช่วย แก้ให้ด้วยนะครับ ทำลายสถิติโลก สองพันสิบสี่ ที่เบอร์ลินนะครับ สองชั่วโมง สองนาทีกว่าๆ ไนกี้ไม่ยอม ยังไงจะต้องเป็นเร็วที่สุด เลยเกณฑ์เอเลียดคิปโชเก้นะครับ โมฟาร่า แล้วก็นักวิ่งหลายๆ แต่ละท่านสาย ในค่ายของไนกี้เนี่ยเข้ามา แล้วก็ ดีไซน์นะครับ ว่าจะต้องหาใครก็ได้ในกลุ่มเนี้ยนะครับ ให้วิ่งต่ำกว่า สอง ชั่วโมงให้ได้ ถ้าใครดู National Geographic ก็จะมีนะครับ Nike เขาทำ นำทำสารคดีไว้นะครับ แต่บังเอิญไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับ แต่ไปวิ่งที่มอนซ่านะครับ สนามแข่งรถมอนซ่าเขาก็บอกมันไม่ใช่ มาราธอนนี่อยู่ต้องวิ่งถนนแล้วก็นะครับเป็นเป็นไม่ใช่ทางวนอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแถมยังมีลมช่วยมีอะไรช่วยไม่ใช่เขาไม่นับนะครับ แต่ ไนกี้สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะครับ เอเลียดชิปโชเก้ก็ทำลายสถิติ สองพัน สิบแปด ไปนะครับ เบอร์ลินนะฮะ สองชั่วโมง หนึ่งนาทีนะครับ ก็ทำลาย เวลาของเดนิสกิโมเต้ไปนะครับ รองเท้าคู่นี้แหละครับ และถ้าใครสังเกตดูนะครับ ขอนแก่นมาราธอน กรุงเทพมาราธอนนะฮะผมสังเกตดูนี่นักวิ่งแอฟริกา นักวิ่งเคนยา นักวิ่งเอธิโอเปียเนี่ยส่วนใหญ่มาบ้านเราเนี่ย คู่นี้ครับ ยังเป็นคู่นี้อยู่เลยยังเป็น Adidas Adidas Adizero Adios นะครับ Adios สาม นะครับยังเป็นรุ่น สาม อยู่นะครับเอ่ออาจจะไม่ใช่ Japan นะฮะแต่ ก็ยังเป็น Adios ตระกูลเดียวกันนะครับ เป็นซีรีส์สาม เขาก็ใช้วิ่งกันนะฮะจะเห็นเนี่ยจะเป็นสีส้มนะฮะจะชอบใส่ใส่สีส้มกันนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ถึงแม้ว่า ห้า ปีแล้วถามว่า ปีนี้ สองพันสิบเก้า ยังซื้อได้อีกไหม ผมแนะนำนะครับ นะฮะส่วนนักวิ่งสูงวัยอย่างผมนะครับ มาใส่ได้ครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ใครอยากลองสายจรวด นะฮะก็เหมือนกับเราไปขับรถสปอร์ตอะนะครับ แต่ยังไงก็เราก็ต้องรู้ด้วยว่า มันเหมาะกับ เราหรือไม่นะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับวิ่งมาแล้วก็ซ้อมมาเนี่ย แนะนำสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนนะครับนักวิ่งรุ่นพี่ที่ สูงวัย แล้วก็ ราคาก็ไม่ไม่แพงมากนะครับ ถ้าบ้านเรารู้สึกว่าจะ เหลือ สี่พัน กว่ามั้งครับ Adidas นะครับ ที่ที่ Outlet นะครับ ส่วนไซส์นี่ไม่รู้นะฮะต้องไปหาเอาเองนะครับ แต่ถ้าจะไปหิ้วมาจากญี่ปุ่นก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่จะมาเจอภาษีนะครับ ผมก็เจอภาษีไปนะครับ แปดร้อย บาทก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ค่ารองเท้าก็ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน บาทนะครับ ที่ที่เขาชำระไปนะครับ สปอนเซอร์เขาทำให้ครับ แต่เราแค่จ่ายแค่ภาษีต้องขอบคุณนะครับ นะฮะมิสเตอร์เคไม่บอกเขาแล้วกันนะครับเขาไม่ให้เอ่ยชื่อเขานะครับ ส่วน รองเท้าคู่นี้ ผมว่า น่าจะน่าลอง แล้วผมจะไปลองฮาล์ฟมาราธอนเนี่ยนะครับ แล้วถ้าฮาล์ฟมาราธอน อืมโอเคอยู่นะครับ ไม่ไม่มีจุดร้อนไม่มีhotspot เนี่ยนะครับ ผมอาจจะเอาไปวิ่งลากูน่าภูเก็ตนะครับ นี่แหละครับรองเท้า Adidas adizero Japan นะครับ และ ก่อนจะไปนะครับ นะฮะเพราะวันนี้ first run ยังไม่ได้นะครับ ไว้เดี๋ยวครบร้อยกิโลค่อยมาว่ากันนะครับ วันนี้เอาแบบน้ำน้ำ และ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่ครับ Worknesh นะครับ เดเกฟานะครับใช่ไหมครับเดเกฟานะเดเกฟาเดี๋ยวผมเช็คเช็คชื่อดูให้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 นั่นก่อน เดี๋ยวจะเอ่อนะฮะ work Worknesh ขออนุญาตนะครับเออ Worknesh Degefa นะครับ ชนะบอสตันมาราธอน นะครับ สุภาพสตรี นะครับ ใช้ นี่เลยครับนะฮะสีนี้เลยแต่คนละคนละพื้นอาจจะเป็นคนละแบบนะครับ แต่ ไม่ใช่ Japan นะครับก็คงใช้ใช้ เห็นไหมครับว่า รองเท้า สองพันสิบห้า แต่ปีนี้ สองพันสิบเก้า ยังสามารถใช้ได้อยู่ไหม น่านะครับ ก็เป็น รองเท้าธงเรือธงของ Adidas เขาค่าย Adidas เขานี่แหละครับ สาเหตุที่ Nike ถึงต้องคลอดซูมต้องคลอด สี่เปอร์เซ็นต์ มา ส่วน Adidas ก็มีสับสองออกมานะครับ แต่สับสองรู้สึกว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เเขาทำมาให้สำหรับกับ คิปชังนะครับ แต่คิปชังรู้สึก โอ้พักหลังนี่ แรงสู้คิปโชเก้ไม่ได้นะครับ นะฮะวิลสตันนะครับวิลสตันคิปชังนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคย ถือสถิติโลกอยู่ Adidas เหมือนกันนะครับ ก่อนที่ก่อนที่ คิมาเต้จะมาทำลายสถิติ และสุดท้าย ก็เจอ Nike ไป ตอนนี้ Adidas ก็ คงจะซุ่มนะครับนะฮะก็นี่แหละครับ Mass Brand สองค่ายกำลังนะฮะขับเคี่ยวกันใครค่ายไหนหรือนักวิ่งคนไหนจะเป็น คนแรก บุรุษคนแรกที่จะทำลายสถิติวิ่งมาราธอน ต่ำกว่า สอง ชั่วโมงให้ได้ อันนั้นก็เรื่องของเขา แต่ของผม นะครับ สูงวัยถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขนะครับ ได้รองเท้าที่ทั้งเบา นุ่ม ดีดีนะครับ วันนี้สนุกครับกับคู่นี้ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนไป แต่ โอเคเลยนะครับ ถามว่าโดนไหม โดนครับ โดนนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ค่อยว่ากันนะฮะ จะเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ first run กับ Adidas adizero Japan ขอบคุณนะครับที่ติดตาม